ก็ใจหายครับผมจริงๆก็ไม่อยากให้จบเลย
อืม
แต่ว่าทุกการเริ่มต้นต้องมีจุดจบนะครับผมเพื่อที่ไม่งั้นเราก็จะไปเรื่องต่อไปไม่ได้นั่นก็คือโอ
อืม ใช่ ใช่
ดี Friend นะครับผม
เหมือนเราเราส่งเราส่งตัวเชกับการให้เขาแบบว่าไปใช้ชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่ครับ ซึ่งครับผม
ครับ
ซึ่งพอมันจบแล้วเนี่ยเราก็ยังมี Our Sky สอง นะครับ
ใช่
อืมไม่ได้จบแบบจบเลยนะมันเรา
ใช่ยัง อ่ายังมีภาคต่ออยู่
เรามีภาคต่อ
ใช่ยังมี
ใช่อีกสองตอนเป็นสองตอนพิเศษนะครับใช่
ใช่ครับ ใช่ใช่
ชอกะเชค่ะแบบเรียกว่าเรตติ้งดีมากๆเลย
ครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนแหละครับที่แบบช่วยกันแล้วก็แบบช่วยกันปั่นเทรนด์เนาะแล้วก็เข้ามาดูแล้วก็คอย support พวกเรานะครับก็ขอบคุณมากครับ
ไอ้เขาบอกว่าเล่นเป็นตัวเองกันทั้งคู่เลยอ่ะ
มันก็มีความคล้ายที่แบบเป็นตัวเอง
อืม
ซึ่งเราก็ดึงตรงนั้นมาใช้ด้วยครับ แต่ว่า
เรารู้สึกไหมคะว่าเออมันเหมือนตัวเราเลยนะอะไรอย่างเงี้ยกับบทที่
มีครับมีก็มีหลายคนที่บอกว่าผมก็เหมือนบอสเหมือนกันในอะไรแบบในความเจ้ากี้เจ้าการความแบบช่าง
มีความคล้าย
strict อะไรชอบชี้สั่งคนอื่นอะไรเงี้ยเจ้าบุ๊คมันก็จะมีความซุกซนเหมือนตัวเชอะไรเงี้ยครับใช่
อืม อืม อืม
มีหลุดกันเป็นมีหลุดความเป็นตัวเองใส่ลงไปในเรื่องไหมคะ
โอ้ก็
รู้ หลุดอยู่แล้ว
มีครับแบบแฟนๆเขาก็เห็นในอะไรเงี้ย
บางซีนเออบางซีนเราก็ improvise กันเองอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่นิวไม่สั่ง
ใช่
cut สักทีก็เล่นกันมั่วไปหมดเลยอย่างเงี้ย
แต่แต่ก็ไม่คิดว่าพี่นิวจะเอามาใช้อะไรเงี้ยซึ่งพอพอเอาไป
เอามาใช้เออ
on เนี่ยแฟนคลับเขาก็จับได้ว่าเนี่ยคือฟอสบุ๊กนะ
รู้จับได้
<laughs> ไม่ใช่อะไรเงี้ย
ก็คือไม่ใช่
ไม่ใช่เออนั่นแหละครับแต่ว่าก็เป็นสีสันน่ารักดีอะไรครับมันก็เออดูน่ารักน่ารักใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม อืม
ก็คือเหมือนตัวเราแหละ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ครับ
ความแล้วความความจิ้นล่ะคะทุกวันนี้ก็คือทำอะไรก็เป็น moment ไปหมดเลยล่าสุดไปบุกบ้านด้วย
อ่า
อ่า
อ่า ก็อย่างนี้คือเล่าก่อนเออคือตอนคือตอนแรกอาจจะบอกฟอสว่าเออเดี๋ยวจะไปเอาเสื้อนะแต่เราบอกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไงแล้วเราค่อยเข้าไปเอา
ชี้แจงชี้แจง
ไม่ได้ลงวันที่ไว้ไหม
ใช่เราไม่ได้ลงวันที่ไปเราก็บอกเออฟอสเดี๋ยวเข้าไปเอาเสื้อนะเออแล้วอีกวันหนึ่งอีกเอ้ยไม่ใช่ดิ
เออ อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งผมก็โผล่ไปบ้านใช่
ก็มา นี่ก็ไม่ได้รู้หรอกว่าจะมาวันไหนเลยเพราะว่าตอนแรกก็ไม่รู้
อืม
แต่จำได้ว่ามันเคยบอกว่าเออเดี๋ยวมาเอาเสื้อนะแต่ไม่ได้บอกวัน
วันแล้วก็ไม่แบบไม่ได้บอกด้วยว่ากำลังจะไปแล้วไปเลย
แล้ว ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่แล้วก็อยู่ๆก็มาเอ้าถ้าผมไม่อยู่ทำไงอะ
อืม ก็ก็ไปเกอร์ไงแต่ความฮาคืออันนี้พี่ผมลืมบัตรประชาชนเออใช่แล้วผมก็แบบแล้วยามเขาต้องหาแบบขอบัตรประชาชนใช่ปะ
เห็นว่ายามหมู่บ้านเขาดุมากนะ
ใช่ใช่
ซีเคียวซีเคียวบ้านผมดีเลยครับใช่
ใช่ใช่แต่จริงๆ ใช่ครับผมแล้วผม
แต่มันเป็นระเบียบแหละไม่มีอะไรหรอก
อืม
เออเขาค่อนข้างแบบเป็นเคร่ง
ใช่เพราะว่าเอาจริงก็ก็ควรพกบัตรประชาชนหรือใบขับขี่อะไรเงี้ยไม่ใช่แบบจะไปไหนจะไม่พก
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมผมผิดเองด้วยแหละที่แบบเข้าไปโดยที่ไม่ได้บอกอะไรเงี้ยก็เออก็เราก็แบบเออแวะไปพอดีอะไรเงี้ยก็ไปอะไรเงี้ยครับ
เออ ใช่ เขาเคยเขาเคยมาเซอร์ไพรส์วันเกิดที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เออขอได้ไหมขอเข้าไปเซอร์ไพรส์ได้ไหมเรา
อืม
ก็เลยจำ
เออซีเคียวก็แบบไม่ได้ครับไม่ได้ถ้าไม่มีบัตรห้ามเข้าครับอะไรเงี้ย
ใช่ สรุป
เออ
สรุปยามก็ต้องโทรไปหาฟอสอยู่ดี
ก็ เออผมก็รู้อยู่ดีอะไรเงี้ยใช่ตลกดี
ใช่ครับแต่ครั้งนี้แบบว่าเออเรา ด้วยความที่เรามีบัตรไอเนี่ยบัตรอิเล็กทรอนิกส์อะครับใช่แล้วก็แบบเออใช่เอาโทรศัพท์ไปให้เขาเลยอืม
ตกใจไหมคะฟอสอยู่ๆโผล่มาไม่ทันตั้งตัวเลยเราไลฟ์อยู่
ผมงงมากกว่าว่า
<laughs>
มาได้ไง มาได้ไงเออใช่มาได้ไงผมงงเลยครับ
เออ
ไม่ตกใจแต่งงเลยมาได้ไงวะอะไรเงี้ย
แต่ครั้งหน้าก็คงไม่ทำแล้วแหละเพราะว่าเออแบบบางคนเขาก็บอกเออมันไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยเราเข้าไม่ได้บอกเขาอืม
เพราะว่า
บอกแต่ว่าไม่ได้บอกวันเออ
เออไม่ได้บอกวัน
วัน
แต่ก็ไม่มีอะไรครับจริง
อาจจะต้องโทรมาเช็คนิดนึงเผื่อเพื่อนไม่อยู่
<laughs> อืมใช่ใช่
อ่าอะไรเออก็บอกล่วงหน้าก็ดีอะไรเงี้ยเออจะได้เออ
อืมอืม
จะได้รู้อะไรเงี้ยเออ
อืมใช่
จะได้เตรียมตัวเนาะ
เออใช่ครับสีสันสีสัน
ครับ อืม
หลังจากนี้ก็คือแฟนๆก็รอติดตามในผลการจะมี moment อะไรให้ดูกันบ้างคะจากเรื่องนั้น
โอ้โห Only Friends ครับเอาจริงเยอะมากครับมันมี
โอ้
moment ที่แบบว่าเยอะมากๆแล้วก็มันมีหลากหลายอารมณ์มันมีเรื่องของโกรธหึงหวงเรื่องความรักเอาจริงก็มีทุกอารมณ์ก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามนะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็นักแสดงทุกคนในเรื่องเนี่ยตั้งใจเต็มที่ครับเพราะทุกคนไปสุดแน่นอนครับเพราะว่าในกองเราเนี่ยมีมาร์คภาคินมีนีโอโอ้โหรับ
อืม ใช่ เต็มที่ แค่นี้ก็ฮาแล้วอ่ะแค่นี้ก็ฮาแล้ว
รับรองแค่แค่สองคนนี้นะครับรับรองว่ากองก็ entertain สนุกแล้วเรียบร้อยครับรับรองว่ากองไม่เงียบแน่นอนครับใช่
อืมครับ
ติดตามได้ที่ไหนยังไงคะ
อะไรนะครับ
ได้ฝากข่าวว่าสกายอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่า Our Skyy นะครับก็เป็นภาคต่อของชอกาเชแหละครับผมก็เหมือนเป็นอีกมุมหนึ่งหลังจากที่เขาเป็นแฟนกันแล้วว่าเออเขาจะเจออะไรอย่างเงี้ยก็ฝากทุกคนไปลุ้นด้วยนะครับว่าเออแบบว่าตัวเชเนี่ยเมื่อไปเป็นหัวหน้าแล้วอ่ะอย่างอย่างที่ทุกคนเห็นใน trailer อะครับผมตัวเชก็จะไปเป็นบอสส่วนบอสก็จะมาเป็นเด็กฝึกงานนะครับก็จะมีแบบว่าเออ จะจะไปยังไงจะเป็นยังไงก็ฝากเชียร์กันด้วยนะครับอืม
แบบนี้พอมันโตขึ้นปุ๊บ love scene เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเลยไหมคะ
จริงๆมันก็มีความเป็นเชแหละครับเชมันก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่อะครับ
อืม มันมันเป็นบอสแต่มันก็ยังเป็นเชก็อย่างที่ทุกคน่เห็นนั่นแหละไม่ได้แบบว่าเป็นบอสแล้วแบบดึงอะไรแต่ว่าเออมันก็
ใช่ ใช ใช่ ใช่
มันก็พยายามแต่ว่านั่นแหละคือความสนุกครับผมว่าผมก็รอดูเหมือนกันเพราะจริงอ่ะผมไม่เคยเห็นก่อนแต่ว่าผมดูใน
อืม ใช่
trailer แล้วก็ผมก็แบบหืม
เราเป็นคนไม่ชอบดูตัวเองด้วยใช่ไหม
คือจริงๆอ่ะดูตัวเองตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพอเวลาเป็น
อืม
love scene แล้วเออมันจั๊กจี้อะไรผมก็เลยเออไม่ค่อยดูครับแค่นั้นแค่นั้นเลยมีอะไร
อืม อืม ครับ